สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า วันนี้บรรยากาศดี มืดฟ้ามืดฝนอยู่พี่น้อง ตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้ว กำลังเดินทาง ไปสวนลำไย ไปหาของมาขายก่อนพี่น้อง พรุ่งนี้เป็นวันตลาดวันอาทิตย์ ว่าสิไปซื้อลำไยมาขายเนาะเขาเจ้าว่าลำไยถูกช่วงนี้ เพอปีนี้ลำไยเป็นดก ข้ามไปซื้ออยู่ฝั่งไทยพุ่นเด้บ่ได้ไปซื้อใกล้ๆเด้แถวนี้บ่ซื้อ
สบายดี
เออเนี่ย อันนี้คนขึ้นลำไยของเรา <laughs> ขึ้นลำไย
ขึ้นได้บ่เด้
สิส่งเงินสาวันไปขึ้นลำไยนะจ๊ะพอเขาเจ้าบอกว่าไปเอาลำไยไปซื้อจากต้นอ่ะสิถูกกว่าเนาะประมาณกิโลหนึ่งบ่ฮอดสิบบาทเออ
อยากไปเบิ่ง
กิโลหนึ่งบ่ฮอดสิบบาท แต่ว่าคันไปขึ้นอยู่สวน ต้องไปขึ้นเองว่าซั่นว่า นี่ไปกับคนขับรถนะจ๊ะ อันนี้ขับคนขับรถีส่วนตัวบ่าวหมีนะจ๊ะเออทำไมบ่าวหมีไม่ขับรถเองไม่
สบายด
การที่เรานั่งเฉยๆน่ะ สบายใจกว่าอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนเออเรามีคนขับรถส่วนตัวไง แม่น้องเมยทำได้ทุกอย่างจ้า อืม
คือ
ขึ้นต้นไม้ก็ได้ เดี๋ยวจะส่งแม่น้องเมยกับสาววัน
เริ่มสิบ่ได้เด้ออ้วนอ้วนขึ้นงานลำไยสิบ่ลิบ่เนาะ
<laughs> ไปขึ้นต้นลำไย
ขึ้นไปนี่
ไปซื้อลำไยมาขายพี่น้อง บ่มีก็บ่บ่ทันได้เห็นสวนเนาะพอดีมาสวน แม่ใหญ่อันนี้แหละที่เราพาไปหาป่าที่เรามาส่งกุ้งอ่ะ แล้วมีพี่น้องอยู่ฝั่งนั้นแล้วว่ามาโลดเดี๋ยวสิพาไปซื้อแล้วว่า พี่น้องอยู่ฝั่งไทยอ่ะเนาะเราอยู่ติดแม่น้ำโขงเรามีเรือเดี๋ยวเราจะพาข้ามเอง ไม่ต้องเสียค่าเรือ แต่ว่าเสียค่าด่าน เดี๋ยวมาดูแม่น้ำโขงนะจ๊ะ เขาบอกว่าน้ำขึ้นพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้มืดฝนลมเย็นๆ โอ้พระเจ้า รอรับคอยแน่วัน <laughs> ปกติน้ำมันอยู่ลุ่มพุ่นเด้พี่น้องลุ่มกอไผ่ลงพุ่น แต่ว่าอันนี้ น้ำมันขึ้นเนาะ ว่าพื้นน้ำน่ะย่าน เห็นน้ำลายเนี่ยบ่ได้ใส่ถือชูชีพมาเอง
ลำนี่แหละเป็นตะเขา
เนาะเขาเจ้าผู้บ้านติดน้ำนี่เขาเจ้าบ่ย่านเขาเจ้า สิ้นแล้ว
ป้าเราหัวบวง
เมื่อในอันเถียงหน่อยเขาเจ้าน่ะเมื่อก่อนน่ะ น้ำท่วมเมื่อก่อนน่ะอยู่พุ่น
อืมเขาเลือกพี่น้องเฮา
เนี่ยเจ้าของเรือเลือกเอาเลยเพิ่นว่า เอาลำใหญ่ๆเนี่ยได้
เลือกเอาลงเอารับมือมาจ้า
อืม กอไผ่มันยังท่วมอ่ะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำโขงนะจ๊ะ ช่วงนี้น้ำมันขึ้นฝนตกบ่อยเนาะ
ว่านี้แล้วมีปีนี้แล้วเขาไปลงมาหนาพวกที่เดี๋ยว วันทำไม่พายมาวัน ไม่พายอยู่เฮือลำนะ สบายดี
เราจะพาไปสวนลำไยนะจ๊ะ เล็กเหือเล็กบ่นี่ อ๋อบ่เป็นเหือไม้เนาะ อันนั้นจะอันนั้นก็เล็กบ่มีแต่เหือเล็ก ก่อนจะไปก็ต้องเติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะ ยามน้ำขึ้นอีหลีเนี่ยมันขึ้นฮอดเทิงพุ่นเด้ อันนี้ลูกชายเรา จะพาไป นั่นกระบอกที่เราใส่กุ้งที่เราเอากุ้งไปส่งอ่ะ
แก่แน่นี่ นี่
เรือออกแล้ว
โอ้ยแม่พายไปพาย เอามา นี่ พายไปละ
เบิ่งแน่อันเถียงหน่อยแล้วเนี่ย จนน้ำท่วม ปาดน้ำคือเสี่ยวแท้ สิบ่ได้เปลี่ยนอันลำใหม่บ่มันคือติดยากแท้ เอาติดได้บ่ฮะนี่ ได้แล้วนะจ๊ะ ข้ามไปซื้อลำไยฝั่งไทย เนาะ น้ำไหลเสียวเสียว น้ำไหลแหง ฝั่งนั่นก็จะเป็นอำเภอสนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ บ้านแกงขั้นสูง บ้านน้องแอมซนทิสา นักร้องค่ายแกมมี่ บ่แดดได้พี่น้องมื้อนี้ แม่น้ำโขงขึ้น น้ำมันขุ่นเป็นตาย้านอยู่เนี่ย อืม ฝั่งไทยก็บ่ไกล บ่อนที่มางานบุญแข่งเรือ อำเภอสนุมาน ผลเรือเขาเจ้าก็ข้ามไปมาอยู่ มาถึงแล้วฝั่งไทย ก็นั่งเรือแป๊บเดียวพี่น้อง เนาะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นะเขาเจ้าก็ ข้ามมาตลาดอยู่ เขาเจ้าข้ามไปข้ามมาอยู่ มันเป็นด่านน้อย แต่มันบ่แม่นตมเด้ แต่ว่าเฮ็ดหนังสือมาก็ได้ เฮ็ดหนังสือขาว เนี่ย หนังสือ ถึงแล้ว เรามาส่ง เดี๋ยวอันขากลับสิโทรหาแล้วก็มารับเนาะลูกชายเรา ไปรษณีย์ก็อยู่นี่ล่ะ อยู่ใกล้ๆเนาะ ขึ้นล้ออีไสนี่ ไกลอยู่ขึ้นไปนะ
ใช่แล้วก็อ้อย
เดี๋ยวสิขึ้นล้อไปอีก ไปสวนพี่น้องเรา อืม อันจิรอเขาขุดมาจากฝั่งนั้นมาขายฝั่งนี่มึงนะ จิโปมนะจ๊ะ จิโปมหรือว่าจิรอ เขาขายโตเท่าใด อันนี้เขาเจ้าเอามาจากฝั่งลาว เนาะฝั่งลาวเขาเจ้าเอาขามมาขาย เขาเจ้าก็มาคัด ส่งไปไทยนะ อืม
ต้องหาไอเดียนี่นะ
เบิ่งในพี่น้องฝั่งลาวเราก็จะเอาเห็ดปวกมาขาย ข้ามมาขาย เพราะว่าขายพุ่นมันราคาถูกเอาข้ามมาฝั่งไทยมึงแน่ ป๊าดเบิ่งแน่วันยังแบกขึ้นมาอยู่ เป็นกระสอบกระสอบ <laughs> สะอ่อนเฮ็ดฟังเจ้าของเด้อเดี๋ยวนี้ เนี่ย เอาฟังนี่ มาขายฟังนี่กิโลเท่าไหร่บัดนี้
เท่าไหร่คะเนี่ยเป็นจะสั่งมันก็นะอ่าสั่ง
อืม ป๊าด เขาเจ้าขายโลเท่าไหร่
เพิ่นว่าสองร้อยซาวครูบามีร้อยซาวค่ะ
เออสองร้อยซาว อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่นสั่งเบิ่งก่อนก็ได้
สองร้อยซาวกะโอเคอยู่เนาะ เขาซื้อมากิโลละ ร้อยกว่ามาขาย มาขายอันสองร้อยซาวในวัน
เอาสองลูก
เนาะ พอดีงามเนาะ มีแต่เห็ดปวกเลยพี่น้องนี่นะ เห็ดปวกนี่
อืมไม่จุ
สองร้อยซาวพวกนี้นะผมยังหิวขึ้นมาอยู่ อันนี้เห็ดปวกฝั่งลาวนะจ๊ะพุ่นเขาขามมาขายพุ่น อยู่บ้านบ่มีนะบางอันถ้าเขารับซื้อเขาก็รับกิโลละร้อย เนาะกิโลละร้อยร้อยกว่าล่ะ แล้วเขาก็เอามาขายฝั่งนี้ สองร้อยซาวพุ่นมีแต่เห็ดปวกพุ่นยังยังอยู่วัน อืม เบิ่งแหน่เห็ดปวก แน่อันอันนี้ก็ จิหล่อพี่น้องหรือว่าจิโปมเขาเจ้าเอามาขายบ่ฮู้ว่ามาขายพี่เท่าไหร่ เขาซื้อแล้วแต่ร้อยโตต่อ
ย่อไม่เนี่ยพ่อใหญ่ เดี๋ยวไปใช้กิโล เขาจะห้อง
วันนี้
จะหิวจะไปปะอีใส่
อันนี้เห็ดบาน เห็ดบานกิโลเท่าไหร่
ยากี่ก็บ่ได้บ่ซุ่มนะ
เห็ดจูบนะโลละสองร้อยซาว
เจ้าไปแล้ว
พูดมาอีกแล้ว
เอาเลย
เออ
มาเอ้ยบ่มามื้อนี้มันเฮ็ดน้อยพันร้อยโลเขาจะมาเอาสี่สิบโลนะ
อืมอันนี้ก็พี่น้องอยู่ฝั่งนั่นเขาเจ้ามาขาย เราซื้อต่อเรามาขาย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่มีแต่เห็ดพี่น้อง อยู่บ้านบ่มีเขาขายมันหลายกับประมาณโลละร้อยร้อยกว่านั่นล่ะ มาฝั่งนี่ก็ขายสองร้อยกว่า เออ
เอามันเป็นยังไงบ่พอ ติดตัวนี้มาคือกัน
แต่ว่าดอกบานมันก็สิถูกอยู่มั้งแน่ มีแต่เห็ดปวก ดอกบานมันขายจังไดซะ
ฮัลโหลนาง โลละร้อยห้าสิบฮะ
ร้อยห้าสิบ ดอกบานร้อยห้าสิบดอกจูม
มากำลังขึ้นมาเทิง ว่าได้ได
สองร้อยซาว
อันต้องให้ได้มึงถ้ามึง
เปลี่ยนใจแล้ววัน จากที่มาซื้อลำไยมาซื้อเห็ดนี่ เนาะ อยู่พี่มันขายแพงได้ อันนี้เขาเจ้าเอาขามมาขาย
เออเออโทรบอกหมอแฮนนั่น หมอแฮนมีเพชรเสวงอยู่
เห็ดปวกจิโปม ปาดเห็ดเขาเจ้า
ได้นี่เอาสิ่งแปลกๆมาใส่ คือเห็นเขาเก็บอยู่แล้วว่า
นี่ผู้ใดอยากที่ว่าอยากเห็ดปวกพี่น้อง ขี่รถมา รับซื้ออยู่อั่น ชนุมานนี่ล่ะ อำนาจเจริญนี่ ฝั่งลาวเขาเจ้า เอาขามมาขายเอง
ตัวลำไยในต้นบ้านทำมันเบิด
ค่ะอยู่นี่เด้อ นี่ พอจะขึ้นไปเบิ่งลำไยซะก่อนจังห้าจังขึ้นเอาล้อขึ้น
จะมี
โอเค โอเค
กะทิล่ออะไรขึ้นนะ
อ๋อ นี่ขึ้นลุงซ้อนนี่ ที่ไปเสื้อลุงซ้อนนี่ยังอยู่
บ้ามาเราขี่รถจักรมาจะขี่มานำเราเลยแหละ
เราก็มาส่งมามาคือตีเราตี
เออไป มันขึ้นเองโฮม
สะอ่อนเห็ด อื้อหือ
ส่งไปแน่ส่งไปกรุงเทพ
เบิ่งแน่เห็ด
ประกันแล้ว
มีแต่จูมนะจ๊ะ
อีกคนหนึ่ง
คุณเจ้านั่น
ประกันได้ประกันอยู่สพได้
บาวันเฮากับเมื่อหารับซื้อเห็ดมาขายฝั่งนี่ เออ เนาะ อันนี้บ้านเขาเจ้าอยู่ติดฝั่งมันก็เลยข้ามไปข้ามมา บ่ต้องเสียเงินเด้
เจ้าอยู่ไกลบ่
สะอ่อนเห็ดปวก เขามาซื้อผู้ละสี่โลห้าโล แป๊บเดียวสิเบิดแล้ว พูน
โลหนึ่งหลายๆนะเนาะ
ปาดโลหนึ่งตีเนี่ย
อืม
อืม บักหลายหนึ่ง
ไหลก็ว่าน
หลายกว่านี่เลย
นี่ได้
อ้าวขี้ดินบ่หลายกันขี้ดินหลายมันบ่ได้หลาย
เอาเห็ดเผิ่งก็มี
ที่น้อยนึง
กบกบ เห็นอยู่กบ
เอาอยู่เอาอยู่
ยังหยัง
สองร้อยสิบเหนียว
กินบ่กบ
สามบาทเอาอยู่สองร้อย สองร้อยบาทนี้ สองร้อยซื้อไปขาย ซื้อไปขาย
แม่ว่ายังพันมา
มันโทรมันมีติดโทรเลขโทร
เรายังไปอันถามมัน ลำไยอยู่พี่น้องจ๋าเดียว เนาะ จังสีพาไป นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ รอลุ้นว่าลำไยเฮาสิได้บ่แต่ว่าตอนนี้ก็มาเบิ่งตลาดขายเห็ด ฝั่งลาวเขาเจ้าเอามาขายพี่น้อง ไปแล้วสบายดี
ว่ามันหลายเลย